เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเรา ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า AR และ VR กันมาบ้างไม่มากก็น้อย สองตัวนี้มันต่างกันยังไงล่ะ AR หรือ Augmented Reality คือการพยายามนำเทคโนโลยีที่มีอยู่เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมจริงของผู้ใช้งาน จะเสมือนมีวัตถุต่างๆ pop up เด้งขึ้นมา และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้มากยิ่งขึ้น ผู้ใช้ก็สามารถใช้ร่วมกับแว่นของ AR ได้ AR มักจะแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะในด้านโซเชียลมีเดีย หรือ AR กับการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ก็สามารถพบได้เห็นโดยทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอุตสาหกรรมที่มีการนำ AR เข้ามาปรับใช้กันดีกว่า ในทางการแพทย์ได้มีการนำ AR เข้ามาปรับใช้เพื่อช่วยในการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ เพื่อที่จะได้เห็นภาพโครงสร้างต่างๆ แบบสามมิติจาก textbook เด้งขึ้นมาเลย AR ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากหลังจากมีการเปิดตัวเกมโปเกมอนโกที่เป็นที่นิยมและเล่นกันอย่างทั่วบ้านทั่วเมือง เรามากันที่อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่อย่างอีเกีย ที่ได้มีการนำ AR เข้ามาช่วยในการนำเสนอสินค้า เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า โดยลูกค้าสามารถดูรายการสินค้าจากแคตตาล็อก และจำลองเข้ากับสถานที่ภายในบ้านได้อย่างเรียลไทม์ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นๆได้จริง เท่านั้นยังไม่พอ AR ยังได้แพร่หลายไปในหมู่งานออกแบบ ที่เพียงแค่เราส่องกล้องไปยังแปลนออกแบบก็จะเห็นชิ้นงานนั้นเด้งขึ้นมาแบบสามมิติสามารถดูได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลย เรื่องช้อปปิ้งและความสวยความงามก็เช่นกัน ได้มีการนำ AR เข้ามาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า โดยลูกค้าสามารถจำลองภาพตัวเองบนจอมอนิเตอร์ กับสินค้าที่ตัวเองสนใจได้ ก่อนที่จะลองเสื้อผ้าจริง สะดวกสบายมากๆกันเลย VR หรือ Virtual Reality คือการสร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะตัดขาดผู้ใช้งานออกจากโลกของความเป็นจริง เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ๆ ตามที่ผู้สร้างสร้างขึ้นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีอุปกรณ์ใช้งานคือ VR Headset ที่มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อและหลากหลายราคา ตามงบประมาณของผู้ใช้งาน ตัวอย่างอุตสาหกรรมที่ได้มีการนำ VR เข้ามาปรับใช้งาน อุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้มีการจำลองให้เราได้เสมือนเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เองเลย ทำให้เห็นมุมกล้องและภาพรวมของภาพยนตร์ เพื่อการปรับแก้ไขก่อนที่จะถ่ายทำจริงได้ การเล่นเกมผ่าน VR Headset มีให้เห็นได้อย่างแพร่หลาย เป็นการเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ เสมือนผู้เล่นได้เป็นตัวละครในเกมนั้นจริงๆ ในทางด้านธุรกิจงานขาย สามารถช่วยในการนำเสนองานขายให้เป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่สามารถให้ผู้ซื้อสามารถดูภาพโครงการแบบสมบูรณ์ก่อนได้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อ ในทางการแพทย์ได้มีการนำเทคโนโลยี VR เข้ามาใช้เพื่อช่วยในการเทรนนิ่ง การฝึกซ้อมผ่าตัด เพื่อลดความผิดพลาดในการทำงาน ยังมีอีกหลากหลายองค์กรที่นิยมนำเทคโนโลยี VR เข้ามาฝึกซ้อมพนักงานของตน เพื่อให้คุ้นชินกับสถานการณ์จำลองต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดการบาดเจ็บจากการใช้คนจริงในการฝึกซ้อมและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ด้วย เรามาดูตัวอย่างมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทกันเลย
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.